สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น Roblox ชื่อว่า Bear กันกับอนุดาก็ คนนี้แล้วก็คนนั้นอะไรวะไอตัวอื่นนะ มาทุกคน โอเค โอ้แหละ ยูคอปยูฟอร์มไทยแลนด์ใช่ไหม ไงเป็นคนไทยอะสิคะ หมี มุกนี้มันเป็นมุกหลักของเราอยู่แล้ว มุกปีนด่าน เราหมี เราเป็นหมีใช่ไหม อะไร โอลีอะไรคือโอลี เรียนออนไลน์เออ ไปเรียนออนไลน์ บ้านเราไม่ได้เรียนอะไรเลย สุดยอดโชคดีมากโชคดีจริงๆครับผม ไม่ก็ดีนะละ ขอหมีไม่ใช่หมีขอชีสเพื่อน ไม่ใช่จุด ขอ ชีส เป็น จุด ขอทานแต่เป็นจุดขอทาน มีคนไปให้ชีสแล้ว ว่า underwater wood เพราะว่าตรงนั้นมันมีน้ำอยู่ สวัสดี ผมหมีเอง มาทำ quest ตรงนี้กัน มันเหมือนมันเป็นตารางกลับด้านอะ อืมคิดยากจังวะ ปีน ปีนปีนทำ quest ปีนทำ quest ใช่ไหม เอานักเฟนเดอร์มาเพื่อนอีกคนหนึ่งที่เป็นคนไทยด้วย ไงแมงมุมเพื่อน คุณต้องการชีสหรือเปล่า อ้าว You don't like cheese หรอ ชีส ชีสกันเลยทีเดียว อืม ชีสกันเลยทีเดียว ชีสคนก็พูดกันนะ S H E E S H ชีส อยู่หลังบ้านหรือเปล่าไม่ แล้วมันอยู่ไหนล่ะครับ โค้ดสี ไม่ใช่ color password บัก รีเซ็ต หมีตัวนี้ไม่ชอบชีสหรือเปล่าวิ่งหนีชีสเฉย แล้วก็สาเอาชีสให้อ่ะ อุ้ยเฮ้ย sorry ทำไมอะพลาดเหรอ โอ้โหน้ำเราเพิ่งจะรู้ว่าน้ำมันขังอยู่ในนี้ด้วย What อืม โค้ดสีน่าจะหาไม่เจออ่ะ ทำไมเป็นหมีใจดีล่ะ มีการเผลอฆ่าด้วย เจอเสาเส้นบางอย่าง เจอเส้นบางอย่าง มีชีส อยู่หรือเปล่า เออ อ่านี่นี่แบบนี้แบบนี้เพื่อน ทำไมเอาแมนชั่นกันวะเนี่ยเอาแมนชั่นก็ได้แมนชั่นก็ได้ one bounce down นะคะทุกคน แบร์แชนสิบเปอร์เซ็นต์ เวกเตอร์ครับผมเราเป็นเวกเตอร์ แอมซอมบี้ เข้าไปอยู่ในกรงม้ากรงหมา บ้านหมาขนาดใหญ่
Your Roblox has been infected. Come here and I will fix it for you.
ตาย ตายซะ โหด
You are one. Come here.
เพื่อนคนไทยนะ
You are one. Come here. Enterprise.
กบ ตัว พรเรา เอ็กซ์ ดี เฮ้ยกบเราเลยเด้อ ฟ้าแฝดเราครับผม ให้เพื่อนกบเราทำไม เพื่อนใช้ขีดล็อกได้น่าจะเล่นในคอมโอ้โห แอมโบ ยี่กัน ไปท่อ ระบาย น้ำกัน ไปท่อระบายน้ำกันเพื่อน
I love candy. I love you. I love you.
มาจบในที ยังยังเพื่อนยัง ตันอีกตัน ยอ ตายหยิบตัวปลอมจ้าอะไรกัน ตายหยิบตัวปลอมจ้า อามุมีตัวปลอมจ้า เตี้ยกว่า เตี้ยกว่า เพื่อนเตี้ยกว่าครับผม มันมีห้องลับอีกห้องหนึ่งอยู่แต่เราจำไม่ได้ว่ามัน หยอกแล้วมี แฮมเบอร์เกอร์
It's beans and burgers.
ยัง
It's beans and burgers. It's beans and burgers.
ที ไม่ใช่เหรอ เพื่อนเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าสิบห้านาทีไม่ใช่เหรอ
Beans and burgers.
ไอคนนี้มา
Beans and burgers. Beans and burgers.
ยังสิบนาทีแล้ว
Beans and burgers.
มาจบคลิป
Beans and burgers.
อยู่ไหนวะ
It's beans and burgers. It's beans and burgers.
มาจบตรงนี้แหละ ใครกันนี้ก็จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด กด subscribe ก็ด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ตามคลิปของจะสมาธิตอนนี้ก็ขอตัวไปก่อนบ๊ายบาย ได้จบแล้ว จบแล้ว ทุกคน ข้าว เหยียบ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